นี่คือโครงการการติดตามผลและระดมสมองเพื่อพัฒนาต้นแบบเครือข่ายด้านแรงงานในระดับภาคประจำปีงบประมาณ 68 วัตถุประสงค์หลักจัดขึ้นเพื่อขับเคลื่อนภารกิจของกระทรวงแรงงานอย่างมีประสิทธิภาพ โดยใช้ประสบการณ์ตรงของบัณฑิตแรงงาน และอาสาสมัครแรงงานในพื้นที่มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้สร้างการพัฒนาต่อยอดในงาน โครงการนี้มีผู้เข้าอบรมเป็นบัณฑิตแรงงานและอาสาสมัครแรงงาน 25 จังหวัดภาคกลางกว่า 200 คน ซึ่งทำหน้าที่เป็นกลไกสำคัญของกระทรวงแรงงานในการประสานงานส่งต่อข้อมูลข่าวสารและบริการด้านแรงงานถึงประชาชนในระดับพื้นที่
ในนามของกระทรวงแรงงานนะคะ วันนี้เราก็ได้มาอบรมเรื่องการระดมสมองสำหรับการสร้างต้นแบบของการพัฒนาเครือข่ายทางด้านแรงงาน เพราะเราจะได้พัฒนาขบวนการออกแบบให้สามารถที่จะเข้าถึงผู้ใช้แรงงานได้ทุกกลุ่ม แต่ละจังหวัดแต่ละอำเภอ และทำงานร่วมกันจะเป็นผู้นำของการเปลี่ยนแปลงในเรื่องเกี่ยวกับการบริหารจัดการเรื่องแรงงาน และเป็นสะพานระหว่างประชาชนแล้วก็กระทรวงแรงงานค่ะ
สำหรับโครงการนี้จะเน้นสร้างความเป็นทีมเวิร์คของเครือข่ายและการเรียนรู้หลัก Design Thinking เพื่อสร้างต้นแบบบัณฑิตแรงงานยุคใหม่ เพราะผู้บริหารกระทรวงแรงงานเชื่อมั่นว่าหัวใจของกระทรวงแรงงานไม่ได้อยู่แค่ในกระทรวงเท่านั้น แต่อยู่ในมือบัณฑิตแรงงานทุกคนที่จะช่วยสื่อสารข่าวสารส่งตรงถึงประชาชนได้ใกล้ชิดมากที่สุด
วันนี้ก็ได้มาเจอ 24 จังหวัดนะครับในเครือข่ายของบัณฑิตแรงงาน เราก็จะมีการแลกเปลี่ยนกันในเรื่องของการระดมความคิด ซึ่งปัญหาที่เราพบเจอหรือว่าเราสามารถดำเนินการใน action ในการต่างๆ ของที่บัณฑิตแรงงานแต่ละพื้นที่ทำไปนะครับ แล้วก็ผลประสบความสำเร็จคือเราสามารถกระจายข้อมูลต่างๆ เพื่อสื่อสารในเรื่องของความสำคัญทุกวันนี้ก็คือเรื่องของความเชื่อมั่นหรือเรื่องทัศน์ที่เป็นนโยบายของกระทรวงนะครับซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าในพื้นที่เนี่ยกระทรวงยังไม่มี ข้อมูลต่างๆ ที่เข้าถึงในระดับพื้นที่ของตำบลกับอำเภอ ตอนนี้เราก็เป็นบัณฑิตแรงงานก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่สามารถเข้าไปสู่ถึงข้อมูลตรงนี้กระจายถึงให้ระดับพื้นที่เราก็เอาข้อมูลตรงนี้มาแชร์กันว่าในแต่ละพื้นที่อีกอันนึงก็คือในการฝึกอาชีพในการฝึกอาชีพเนี่ยเราก็เข้าถึงกลุ่มอสลคือที่เป็นระดับตำบลคือแต่ละตำบลเราสามารถเชื่อมโยงกันได้ว่าเขาต้องการความฝึกอาชีพในด้านไหน เพื่อประกอบกับที่เราจะสามารถสื่อสารไปทางสำนักงาน เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดผลประโยชน์ที่ได้รับ หรือว่าเขาต้องการอะไรที่ก่อให้เกิดรายได้เขา หรือว่าก่อให้สร้างเป็นกลุ่มต่างๆ เรื่องภัยต่างๆ ที่อาจจะไม่เกี่ยวข้องครับ เช่น ไปทำให้ครอบครัวหรือชุมชนมีความเข้มแข็งก็คือมีอาชีพมีรายได้ แล้วก็ปัญหาต่างๆ สังคมเรื่อง ยาเสพติดเนี่ยครับก็ให้ห่างไกลครับผมครับ
แน่นอนว่าการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นทำให้รู้จุดแข็งจุดอ่อน ข้อมูลจากการติดตามผลสามารถนำมาใช้ปรับปรุงการดำเนินงานในระยะต่อไป เช่น การปรับกลยุทธ์หรือปรับแนวทางการดำเนินงานให้เหมาะสมกับบริบทแต่ละพื้นที่
โครงการนี้เน้นไปที่กลุ่มเป้าหมายที่เป็นบัณฑิตแรงงานนะครับของกระทรวงแรงงานจริงๆทั่วประเทศแหละนะครับสิ่งที่จะได้แน่ๆเลยก็คือข้อมูลคือเราใช้ทีมวิทยากรซึ่งเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครอาจารย์ก็จะไปกับเราในทุกๆทริปการสัมมนาก็จะมีการทำเวิร์กช็อปโดยใช้แนวคิดเรียกว่า Design Thinking หรือว่าการคิดเชิงออกแบบมันก็จะมีกระบวนการขั้นตอนตั้งแต่เริ่มหาปัญหาเลยว่าในเรื่องแต่ละเรื่องนี่มันมีปัญหาอะไรก็ไปคิดค้นว่าทางเลือกของการแก้ปัญหานั้นคืออะไรแล้วก็เอามาทำต้นแบบแล้วก็ไปทดลองใช้อย่างเงี้ยเราไปทำเงี้ยไปกับทุกๆภาคท้ายที่สุดเราจะได้ตัวปัญหาแล้วก็แนวทางแก้ไขปัญหาเนาะแล้วก็วิธีสิ่งต่างๆเหล่านี้เราจะเอามาทำเป็นคู่มือทำงานหรือว่าคู่มือปฏิบัติงานนะครับของน้องๆบัณฑิตแรงงานโดยเฉพาะในส่วนขยาย73จังหวัดอันนี้จะเป็นชุดหนึ่งแล้วก็จังหวัดชายแดนใต้ก็จะเป็นอีกเล่มหนึ่งในคู่มือปฏิบัติงานมันก็จะมี KPI หรือว่าตัวกิจกรรมที่เป็นตัวชี้วัดนะครับว่าทำอะไรในแต่ละปีนะครับมีเกณฑ์การวัด3เดือน6เดือน9เดือนหรือว่าครบ1ปีแล้วว่าสิ่งที่มันควรจะเป็นสิ่งที่ควรจะทำในอนาคตเพื่อให้มันเกิดประโยชน์กับประชาชนจริงๆในระดับพื้นที่มันต้องทำยังไงอันนี้เป็นเป้าหมายที่เราวางไว้
แรงงานในชนบทอาจไม่สามารถเข้าถึงโครงการฝึกอาชีพของรัฐ เพราะข้อมูลไม่ถึงหรือไม่มีเวลาเดินทาง กลุ่มบัณฑิตแรงงานเหล่านี้จะเป็นพลังขับเคลื่อน สร้างนโยบายที่ดีของรัฐ สร้างงาน สร้างอาชีพ สร้างรายได้ เกิดการจ้างงานและรับรู้ประโยชน์จากภาครัฐสู่ประชาชน สร้างความเข้มแข็งและตอบโจทย์แรงงานท้องถิ่นได้ดียิ่งขึ้น